พี่เป็นผู้รับเหมาเออผมเป็นอ่าเรียกง่ายๆว่าเป็นดีไซเนอร์ interior designer แล้วกัน ผมเป็น interior designer ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นผู้รับเหมาอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็มีเป็นลูกน้องอ่ะทำต่อเติม built-in ตกแต่งภายในอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานเนี่ยคิดดูดิเมื่อวานอ่ะลูกค้าติดต่อมาจะให้ออกแบบคาเฟ่อ่ะแถวราชพฤกษ์อ่ะ เออ เมื่อวานน่ะลูกค้าไปเห็นผลงานไงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อยากเห็นคลิปหรือเห็นอะไรไม่รู้อ่ะก็ก็ก็เป็นความโชคดีเป็นความที่เราสร้างเหตุแล้วกันไม่ใช่ความโชคดีเป็นความที่เราสร้างเหตุมา แล้วก็จะสร้างเหตุต่อไปนะจะสร้างเหตุปัจจัยต่อไปนะจะทำไปเรื่อยๆ ผมยังบอกอาจารย์เลยว่าอาจารย์ไม่ว่าจะอาจารย์จะอยู่ในสถานะฆราวาสหรือสถาสถานะที่เป็นพระนะผ้าเหลืองนะผมก็จะขอติดตามและเป็นลูกศิษย์อาจารย์ต่อตลอดไปนะจนกว่าชีวิตผมจะแบบจะหาไม่เลยอะ อารมณ์ประมาณแบบนั้นเลย เออผมจะช่วยเหลืออาจารย์จนแบบ ไม่รู้ดิไปอาจารย์ไปไหนผมไปหมดอะ จริง แล้วผมเข้ามานะก็มีหลายเคยมีหลายคนบอกโอ้เข้ามาเนี่ยได้ตังค์หรือเปล่านู่นนี่นั่นเอออันนี้ผมพูดตรงนี้เลยนะฮะ ผมเข้ามาช่วยอาจารย์ผมไม่ได้ตังค์นะครับ ผมพูดเลยนะ <laughs> ผมมาช่วยด้วยด้วยด้วยความสุขผมมาช่วยด้วยความที่ผมศรัทธาท่านเนี่ยอย่างพี่ตาอย่างเงี้ยเนี่ยพี่ตาเนี่ยพี่ตาเนี่ยพี่ตาพี่ตาแม่กันแม่แก้ว แม่มนแม่มาลาแม่อะไรที่แม่แม่พี่ๆทุกคนอ่ะ ไม่ได้ตังค์นะครับ เอาเสียตังค์ด้วยนะเหมือนที่อาจารย์บอกเสียตังค์ด้วยนะครับแต่ทุกคนมาเพราะอะไรเพราะความศรัทธา เลยมีเลยมีกำลังใจที่จะอยากไปช่วยอาจารย์อยากจะไปช่วยเผยแผ่พุทธศาสนาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ทุกคนให้พี่ๆทุกคนได้ยินได้ฟังธรรม ได้รู้จักความจริงอันประเสริฐ เออนี่คือสิ่งสิ่งนี้เลย ใช่ไหมพี่อ่ะอย่างพี่เนี่ยอย่างแม่ตาเนี่ยพี่ตาเนี่ย ขับเบนซ์นะทุกคนแล้วแล้วแล้วคิดดูขับเบนซ์ตามอ่ะ แล้วค่าน้ำมันดูดิสองพันอย่างเงี้ยต่อวันนะ มันได้แหละมันไม่ได้มันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้แบบโอ้ยอาจารย์ดังกูกูก่ออาจารย์ดังไม่ใช่นะครับสิ่งที่มันได้คืออะไรมันได้ความสุขนะ มันได้ความสุขอ่ะขี้โม้เอาออกไปขี้โม้ตัวมึงเองนะโทษนะครับยังทำไม่ได้เลยนะยังเป็นคนดีให้สังคมไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนนะ เนี่ยให้ทุกคนดูคนนี้นะเนี่ยบางทีเนี่ยเดี๋ยวอ่าเนี่ยก่อนก่อนบล็อกก่อนบล็อกนะเดี๋ยวผมให้เห็นข้อความนี้นะนี่คนนี้เลยเนี่ยผมปักหมุดไว้ให้อ่านี่นี่คนนี้คนนี้นี่คนนี้ขี้โม้นี่คนนี้นี่ นี่เขาบอกขี้โม้ อ่าขี้โม้อ่าปักหมุดไว้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวผมค่อยบล็อก ปักหมุดไว้แป๊บนึงแป๊บนึงนี่ เดี๋ยวปักไว้ให้นี่พี่ๆเห็นนี่คนนี้ คนนี้เขาเขาเรียกว่าคนขวางธรรมนะฮะคนขวางธรรม ชีวิตตัวเองเขาตัวเองยังไม่ดีนะฮะยังไม่ดียังมามาว่าคนอื่นมาแขวะคนอื่นนะนี่คือคนไม่ดีนะฮะนี่คือคนที่ผิดจากอกุศเขาเรียกว่าอกุศลกรรมนะฮะนี่คือคนแบบนี้นะนี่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  นี่เห็นไหมเห็นไหมทุกคนนี่เห็นไหม นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นไหมนี่คนนี้เนี่ยไอ้ขี้ไอ้เนี่ยไอ้คนเนี้ยเนี่ย mastermind อะไรเนี่ยอืม อยู่หน้าดูดูโปรไฟล์เข้าไปดูโปรไฟล์นะฮะเข้าไปดูโปรไฟล์ได้นะรายงานได้นะรายงานได้นี่คนนี้คนนี้ ผมอ่ะผมไม่ได้เมตตาเหมือนอาจารย์นะครับพี่ผมบอกไว้เลยนะ ผมไม่ได้เมตตาเท่าอาจารย์นะผมบอกไว้เลย เออ แล้วเตรียมตัวเป้นะผมบอกไว้ก่อน เป้เรียบร้อย แฮ่ เรียบร้อย <laughs> เออเรียบร้อย ไม่ใช่ไม้นะเออคนละไม้จ้ะ ผมอ่ะผมโอเคผมมีความเมตตาแต่ผมไม่เมตตาเท่าอาจารย์อาจารย์ถือว่าเป็นคนที่เมตตาสูงสุดเท่าที่ผมได้รู้จักมา คนมาด่าอาจารย์ในไลฟ์ผมดูทุกวันอ่ะไปไปกันแหลมอ่ะเนี่ยขึ้นไลฟ์อย่างเงี้ยคนด่าทุกวันอ่ะคนด่าทุกวันคนแซวว่าอาจารย์ทุกวันขี้โม้มึงทำไม่ได้หรอกมึงล้มละลายแล้วมาสอนใครนู่นนั่นน่ะ ช่องอาจารย์ถ้าไม่จริงไม่อะไรนะอาจารย์ก็ยังจะเก็บไว้อยู่นะแต่ผมกับแหลมไม่มีนะฮะ ผมบล็อกเลย ผมปิวเลยผมบอกไว้แค่นี้ เพราะอะไรรู้ป่ะพวกขวางธรรม พวกขวางโลกขวางธรรมพวกที่มีใจแบบอกุศลอย่างเงี้ย เนี่ยพวกเนี้ยมันมันไม่ก่อให้มันเกิดประโยชน์สอนไปก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเนาะเออ แค่ใช่เรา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 สู้ที่ว่าคือคือที่ให้ขึ้นเมื่อกี้เนี่ยคือคนขวางธรรมมันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะพิมพ์ค่อนแขวะมันจะเป็นแบบเนี้ย เออมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะผมให้พี่ดูเฉยๆนะแต่ผมไม่ได้มีไม่ได้มีอาฆาตหรืออะไรนะคือแค่ให้ดูเฉยๆนะ แค่ให้ดูเฉยๆผมเห็นนะบางทีผมเห็นมาไม่ต้องบอกผมเป้วเลย ผมปิวคนนั้นเลยพวกเออจริงพี่ทิพย์ ใช่ ขายหนมเหรอพี่มามาช้านะช่วยอุดหนุนน้องเขาเลย ชื่อน้องฝนขายกายศาสตร์ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อวานน้องเป็นคนที่มีความขยัน มีความเขาเรียกตั้งใจที่จะทำสัมมาอาชีพ เพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นแล้ว และทำให้ครอบครัวดีขึ้นมีความสุขขึ้น ขยันขนมอร่อย พี่ซื้อเลย <laughs> ผมพูดไม่เยอะ ดูดิพี่ดูคนพี่ๆเขาสั่งสิพี่อย่ามาช้าเขาเขามาฟังเรื่องราวไปจนจบแล้ว สวัสดีคุณตาทีมหน้าจอติดตามทุกวันโอ้นี่นี่นี่ เอฟ ซี ตัวจริง เอฟ ซี ตัวจริงเออสั่งเลยสั่งเลย ผมบอกพี่ๆว่าอะไรนะเที่ยงครึ่งจะไปนะไหมในตอนนี้สี่สิบแล้วเดี๋ยวบ่ายโมงแล้วกัน เดี๋ยวบ่ายขายของก่อนขายก่อนก่อนช่วยน้องก่อนช่วยน้องก่อน ช่วยน้องก่อนเราให้เบ็ด อย่าให้ปลาเออ โอ้พี่แดงขอบคุณมากครับพี่แดงโบบายนะฮะช่วยสั่งกายศาสตร์เฮ้ยพี่อร่อยจริงอันนี้ผมการันตีเลยผมพูดเลยผมพูดเพราะผมมาทานเองผมมาได้ชิมเองแล้วได้ชิมแล้วชิมของฟรี เพราะว่าน้อง <laughs> น้องก็ส่งไปให้อาจารย์และอาจารย์เมตตาแบ่งขนมมาให้อาจารย์ยังไม่ได้ทานสักอันเลยอาจารย์ให้ทุกคนไปหมดแล้ว เอออาจารย์มากินแล้วผมเชื่อว่าผมมาผมมาตั้งใจว่าเออเดี๋ยวเราจะเก็บซองซองขาวอะ ซองใสอ่ะน้องก็ติดสติกเกอร์ว่าอะไรนะน้ำฝนแล้วก็มีเบอร์โทรว่าเออให้สั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผมมาเก็บซองใส่ไว้เพื่ออะไรวะกูจะตามหาขอโทษนะจะตามหาร้านเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะเออทำไมเขาส่งมาให้อาจารย์วะ มันจงมีความแบบว่าเมื่อวันก่อนมีความโบ๊ะบ้าเนาะไปเจอน้องเขาไลฟ์อ่ะโอ้ผมเห็นแล้วแบบโคตรดีใจเลยแล้วก็ได้ช่วยเหลือน้องเขา อาจารย์ยังเคี้ยวไม่ได้ถูกต้องเฮ้ยไม่ก่อนหน้านั้นดิก่อนหน้านั้นอาจารย์ยังเคี้ยวได้อยู่แต่ว่าอาจารย์เมตตาให้ลูกศิษย์ไปกินก่อนเอออะไรเงี้ย ใช่ ลูกศิษย์อาจารย์แป๊บเดียวไม่ <laughs> เฮ้ยพี่พี่หญิงจริง คุยกันในรถนะคุยในรถนะแบบคุยในรถ ผมผมหาร้านญี่ปุ่นให้อาจารย์เอออาจารย์เนี่ยแวะตรงนี้สักประมาณสักแป๊บนึงดีไหมอะไรครับเออเอออาจารย์ดีดีดีเออเดี๋ยวแวะสักหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปต่อเออไม่ไม่อยากอยู่นานหรอกเดี๋ยวเสียเงินเยอะอะไรก็ว่าไปใช่ไหม เป็นชั่วโมงจ้าความแป๊บเดียวอาจารย์เป็นชั่วโมงจ้าอุ้ยไอ้นี่สวยจังเลยอุ้ยพระสวยเนาะนู่นนี่นั่นอุ้ยนั่นดีจังเลยอ่ะถ้าถ้าใครดูในไลฟ์นะอุ้ยนี่ดีเนาะไออ่าสักพักหนึ่งไอแหลมแหลม นี่นะจ๊ะกายศาสตร์นะจ๊ะทุกคนกายศาสตร์จ้ามันขึ้นเตือนแล้วจ้า กายศาสตร์นะครับ เห็นไหมกายศาสตร์นี่ทุกคนกายศาสตร์นี่เห็นไหม กายศาสตร์เราทำเป็นแก้ว <laughs> แม่งขึ้นเตือนพี่ <laughs> ใช่มันมันไม่ให้ปักแล้ว เออมันมันเตือนมันเตือน เอาใหม่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอใหม่ พี่ <laughs> ลืมลืม น้องนุ่นมันอุตส่าห์เตือนว่า วายเอาแก้วขึ้นมาด้วยนะเดี๋ยวมันจะโดนไอ้นี่เออ เฮ้ยยังสั่งได้อยู่ปะ ไม่ได้แล้วดิเนาะ ไม่ได้แล้วอด คุยเออลืม โอ้ แต่แต่เข้าไปสั่งที่ เอ่อช่องน้องน้องฝนได้น้องฝนขึ้นมาให้พี่อีกทีนึงปักหมุดหน่อย เดี๋ยวพี่จะปักหมุดน้องฝนยังอยู่ไหม น้องฝนยังอยู่ไหม นี่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมปักหมุดแล้วพี่ไปที่ช่องน้องได้เลยนะ เดี๋ยวพี่ไปที่ช่องน้องน้ำฝนได้เลย โชคดีพี่ทิพย์สั่งไปแล้วเอ้ยไปที่ช่องน้องได้เลยสั่งกับน้องโดยตรงก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องผ่านผมก็ได้ น่าจะไปแล้วเนาะน้องน่าจะน่าจะคงไปขูดมะพร้าวแล้วล่ะไม่เป็นไรให้น้อง <laughs> ให้น้องไปขูดมะพร้าวก่อนเออไม่เป็นไร นะให้น้องไปขูดมะพร้าวนะเออยกแก้ว <laughs> ลืมมันนุ่นมันบอกผมแล้วนะพี่น้องมันบอกแล้ว <laughs> น้อง น้องอุตส่าห์บอกแล้วโอ้ยเอ้ยน้องนุ่นพิมพ์ชื่อช่องน้องฝนให้ทีนะน้องฝนน่าจะไปขูดมะพร้าวแล้ว ใช่ใช่ใช่อันนี้ร้านแถวบ้านผมร้านแถวบ้านผม เออร้านแถวบ้านผม หน้าโปรไฟล์ยังถูกต้องโปรไฟล์ยังสั่งได้ช่องผมมันมันลืมไปว่ามันไม่ได้ขึ้นนี่ไงไม่ได้ขึ้นอ่าไม่ได้ขึ้น นุ่นบอกว่าเนี่ยให้หาอะไรมาเป็นเป็นไอ้นี่หน่อยเป็นอะไรนะเป็นขนมเป็นที่อยู่ในตะกร้าผมก็เลยหานี่มานะเออเมาส์ลืมเลยวู้ตายแล้วเออไม่เป็นไร อ่านี่นี่นี่ช่องน้องเขานี่นี่ นี่นี่นี่อ่าเดี๋ยวผมปักหมุดนะนี่ พี่ใครจะสั่งกายศาสตร์นะ กายศาสตร์นะนี่ น้ำฝนนี่น้ำฝนยี่สิบเก้านี่ไปที่ช่องน้องได้เลย เออ ไปที่ช่องน้องเขาโดยตรงได้เลยนะฮะใครที่ยังสั่งกายศาสตร์นะแล้วผมบอกนะสั่งแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วน้องเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ด้วยแล้วน้องเขามีความขยันมีความที่ทำสัมมาอาชีพไม่ย่อท้อแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น เออแล้วพี่ไปดูประวัติน้องเขาทำไว้เป็นสตอรี่เป็นเรื่องราวชีวิตน้องเขานะ แล้วพี่ไปดูนะแล้วพี่พี่ก็ช่วยอุดหนุนน้องเขาด้วยนะ อร่อยโอ้ยพี่พัชรินผมเป็นคนกินเป็นคนทานเอง คนทานเองอ่ะมันจะมันจะไม่โกหกอยู่แล้วล่ะอร่อยก็คือบอกอร่อยอย่างผมเป็นคนบอกตรงๆอร่อยก็คือบอกอร่อยน้ำฝนสวยนะคะเออใช่ไหมน้องน้องสวยนะ น้องเขาไม่ได้สวยแค่สิ่งที่เขาหน้าตานะเขาสวยที่จิตใจด้วยนะครับผมบอกไว้ให้ อย่าลืมไปนี่น้ำฝนยี่สิบเก้านะทุกคนสั่งได้เลยนะ เออแล้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้ว่าน้องอ่ะเขาพูดถึงอาจารย์ยังไง แล้วเดี๋ยวจะให้น้องนุ่นมันตัดให้เออ ให้น้องนุ่นตัดให้ให้น้องนุ่นตัดให้ พี่จะได้จะได้แบบเอาตรงเอาเอาง่ายๆนะเอาเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตแล้วกันบางทีเราประสบเราไม่ได้ตั้งเขาเรียกว่าอะไรไม่คิดไม่คาดไม่ฝันว่ามันจะเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรกับตัวเราเหมือนกันเนาะแต่สุดท้ายเราต้องวางเฉยแล้วเราต้องรับกับมันให้ได้เออเราต้องต้องต้องเปลี่ยน ค่าตัด เออ สั่งเลยเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้แหม เจ้านุ่นนะ เจ้านุ่นคนตื่นเต้นนะเอ้ยเดี๋ยวห้านาทีเดี๋ยวพี่ลงแล้วเดี๋ยวพี่พี่ไปงานก่อน สวยในอดีตค่ะไม่เป็นไรปัจจุบันเรา เราคือถ้ามันภายนอกกายในกายมันไม่ได้สวยไม่เป็นไรแต่จิตใจเราสวยก็พอน้องฝน จิตใจเราเป็นคนดีจิตใจเราอยู่ในกุศลกรรมบทสิบแค่เนี้ยเราสวยกว่าทุกคนแล้ว เออ กายภายนอกสังขารมันไม่เที่ยงปล่อยมันช่างมัน แต่กายภายในคือจิตใจเราเนี่ยสำคัญ สวยภายในใช่ถูกต้องพี่แนท นี่ยึดตามนี้ไปถูกไหมงามที่ใจถูกต้อง เอองามที่จิตงามที่ใจ งามที่คุณธรรมจริยธรรม ใช่ไหม หลายเดียว <laughs> เฮ้ยไม่ถ้าผมไปก่อนอันเนี้ยน้องน้องฝนก็จะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออเดอร์เห็นปะ เออนี่ผมช่วยออเดอร์นะเนี่ยเออ ผมช่วยน้องนะเนี่ยอย่าว่าผมสิ <laughs> ใช่ใช่ใช่แพ็คละร้อยสามสิบถูกต้อง เออ น้องน้องฝนก็ ก็ทำสิ่งนี้ต่อไปเนาะแล้วก็ เก็บเงินนะตั้งใจเก็บเงินเก็บเก็บเงินไว้ไว้ใช้ในยามที่เราลำบากเนาะ อาจารย์พูดเสมอว่าตอนนี้อาจารย์ยังมีมีมีอยู่ให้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 ได้ช่วยให้ได้พูดแต่ถ้าอาจารย์ไปบวชแล้วอ่ะ คราวนี้แหละ มันจะมีมันจะเขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างมันไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงทุกอย่างไม่เที่ยงอนิจจังไม่เที่ยงมันมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาถ้าอาจารย์ไม่อยู่แล้วบางอย่างอ่ะก็อาจจะขายไม่ได้น้ำพริกก็ขายไม่ได้แล้วเพราะเขาซื้อเพราะอาจารย์ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นนะตอนนี้มันมีโอกาสเข้ามาเนาะ เราก็เราก็ใช้โอกาสนี้ให้ให้มันเกิดประโยชน์แล้วกัน ใช้หลักคำสอนให้มันเกิดประโยชน์ เก็บเงินใช้เงินอย่างประหยัดใช้เงินอย่างรู้คุณค่า เออ แล้วก็มันก็จะแบบมันก็จะเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะ อยู่กับเราไปตลอดเนาะเออมันไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วกัน คิดคิดไม่ออก นั่นแหละใช้อย่างมีสติเออใช้อย่างใช้ชีวิตอย่างมีสติอืมเหมือนที่อาจารย์เซ็นให้เห็นไหมเซ็นให้บัตรเซ็น อะไรให้พี่ๆทุกคนน่ะ สติสำคัญนะคำเดียวนะ สตินี่มันทำให้คิดคิดยึดนึกถึงอะไรแบบที่มัน มันควรแก่การระวังอ่ะ เออโอ้ขอบคุณมากครับพี่อีทขอบคุณมากครับ เออขอบคุณมากเลยฮะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะน้องปัดพูดคล่องทุกเรื่องขอบคุณมากครับพี่พี่กรณ์ ฮะผมพูดได้เฉพาะเท่าที่ผมผมพูดได้พูดไหวพูดเข้าใจเนาะเออผมอาจจะสอนไม่ได้เท่าอาจารย์หรือหรือสอนไม่ได้เก่งเท่าเท่าเพื่อนผมนะเพื่อนเพื่อนรักผมนะน้องเอ่อเพื่อนแหลมนะ แหลมนี่จะแบบเรื่องทำเรื่องข้ออรรถข้อธรรมนี่จะเป็นคือถ้าถ้าถ้าต่อจากอาจารย์ก็ก็แหลมนะเออก็แหลมนะผมยังบอกอยู่เลยถ้าแหลมไปบวชนะแหลมบอกจะไปบวชนะถ้าบวชนะเฮ้ยเราขอเป็นลูกศิษย์นะเว้ยเราขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ด้วยนะ เออถ้าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับหลักคำสอนนะแหลมสุดอ่าใช่แหลมสุดยอดแต่ผมอาจจะสอนในความที่มันเข้าใจง่ายแล้วกันเข้าใจง่ายอาจจะแบบไม่ได้ถึงแบบเข้าถึงขั้นสภาวะธรรมอะไรเยอะขนาดนั้น ไม่เป็นไรแอดมินบางคนก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> พี่วาน พี่วาน <laughs> ใจเย็นๆพี่ โอ้ยพี่วานโหดจังวะ เออ จริงถ้าพี่ไม่ขึ้นไลฟ์หนูไม่มีออเดอร์รัวเลยค่ะโอ้ยอนุโมทนาสาธุด้วยนะน้องฝน ขอให้น้องฝนในทำทำในสัมมาอาชีพในในสิ่งดีต่อไปนะฮะ ทำอาหารให้อร่อยเนาะ ไม่อันนี้พูดตรงๆนะบางคนอ่ะสั่งสั่งไปเยอะสั่งเยอะสั่งเยอะพอมีรายได้เข้าเยอะ ลดต้นทุนลดนู่นลดนี่ลดคุณภาพสุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่ได้เป็นเพราะพวกพี่ไม่ได้เป็นเพราะอาจารย์ไม่เป็นแต่เป็นเพราะตัวเราเองที่ที่เขาเรียกว่าอะไรที่ไม่ไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแล้วกันเออ เราต้องซื่อสัตย์เราต้องมีความซื่อสัตย์ ต่อลูกค้าต่อตัวเราเองนะ แล้วเราจะอยู่ เราจะอยู่บนโลกนี้อยู่สังคมนี้ได้อย่างมีความสุข ใช่สร้างเหตุถูกต้องถูกต้องเลยพี่พี่ทิพย์ ถูกต้อง เออเตรียมเนี่ยเตรียมตัวนะใครจะสั่งสั่งไปสั่งที่ช่องน้องได้เลยนะผมบอกนะเลยผมไปแล้วบ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวผมไปแล้วเดี๋ยวผมต้องไปคุยไปคุยเออไปคุมงานผมก่อนแล้วก็ไปบ้านยายด้วยเดี๋ยวจะเอาของไปให้ยายด้วยนะแอดปัดเพื่อนเรียกแล้วใครอ่ะ อ๋อนกใช่ไหมพี่ <laughs> นกใช่ไหม ทำ บทเดียวก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ตลอดกาลใช่ครับ ขอบคุณมากครับพี่ชาดามขอบคุณขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะที่ช่วยอุดหนุนน้องฝนเนาะ ที่ช่วยกัน ให้น้องเขามีรายได้นะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี พี่ๆทุกคนที่เมตตาต่อผมต่อน้องต่อทุกคนนะต่ออาจารย์ไม่ว่าจะอะไรที่เกี่ยวเนื่องด้วยกันกับคนตื่นธรรมเนี่ยนะหรือว่าคนอื่นนะผมขอให้พี่ๆทำแบบนี้ทำสิ่งนี้ต่อไปไม่ว่าจะเป็นพวกผมหรือคนอื่นๆนะมีอาจารย์จะสอนเสมอว่าให้มีความเมตตาต่อเขา เจออะไรมากระทบก็เมตตาต่อเขาเมตตาต่อคนอื่นเมตตาต่อคนทุกคนบนโลกใบนี้ และทำคืนต่อธรรมทุกคนอย่าไปอาฆาตพยาบาท อย่าไปมีจิตที่เป็นอกุศลแต่ให้อยู่ในกุศลในคุณงามความดีในกุศลกรรมบทสิบต่อไป ผมฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับแล้วขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยอุดหนุนน้อง ถ้าพี่ๆคนไหนยังไม่ได้สั่งเข้าไปสั่งที่นี่เลยนะ น้องน้ำฝนยี่สิบเก้านะที่โปรไฟล์ได้เลยนะ ที่โปรไฟล์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับขอบคุณจากหัวใจผมผมคนนี้นะขอบคุณพี่ๆทุกคน ผมมีความสุขนะวันนี้ที่พี่ได้ช่วยเหลือ น้องเขานะผมมีความสุขมากเลย แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสช่วงเย็นมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์อีกนะฮะเดี๋ยวขอผมไปทำ <laughs> ไปทำงานก่อน ลูกน้องมันจะไล่ผมออกนะพี่เออเดี๋ยวผมจะไปบ้านยายด้วย อ่าเดี๋ยวรอพี่วานพี่พี่วานให้ให้ให้ดอกกุหลาบแล้วเดี๋ยวผมไปแล้ว ครบครบเป้าหมายไหมเกือบครบแล้วไม่เป็นไรไม่ตรงเป้าไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> เฮ้ยตรงเป้าแล้วนี่หว่า <laughs> โอ้โหสำเร็จเป้าสำเร็จ ขอบคุณพี่วานครับขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบขอบคุณพี่คิงดอมด้วยนะฮะที่ใจส้มนะฮะขอบคุณมากๆจริงๆนะครับขอบคุณไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วขอบใช้คำว่าขอบคุณจริงๆนะฮะขอบคุณมากครับพี่วาน นะฮะแล้ว แล้วเรามาเจอกันอีกนะฮะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันขอบคุณพี่ๆครับไปดูคลิปอาจารย์ย้อนหลังก่อนเนาะสองวันนี้เหงาแน่นอนผมบอกไว้เลย เออสองวันนี้เหงาแน่นอนอาจารย์ไม่ได้อะไรให้อาจารย์พักผ่อนโอเคบ๊ายบายน้องฝนฝากด้วยนะทำให้อร่อยนะเพราะพี่รีวิวให้เราแล้วนะทำให้อร่อยเลยนะฮะทำให้อร่อยอย่างที่พี่รีวิวให้เลยนะโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันครับพี่ๆทุกคนขอบคุณมากเลยฮะขอบคุณครับ